สบายดีทุกคนสี่ห้สบายดีมื่อนีพ้พัม่มเมย์อโน่นมาลตลาดบัดดงมีงบอยู่สองร้อยบาทดูสิได้ยัง่ะยังก้อนเลยจ้านะมาไกลเลย mì hỏi rất là mọc mẹ luôn tất on hả bây giờ ພ <ahan ạt ermo> <to> ໍ່ຊິຊື້ຍັງກິນສອອອນກິລໍສອອອນກິລໍເຂຄລະດ້ບິມື້ອັນນບໍບິສືອบ แค่ <c oughs> อย่างบึงเสือพูกเ,เขาไปทางนี้ก็ได้เ <c oughs> ดเสือแค่ยาวนะมาเบิ่งไหมบิ่งเ,งเ,เออเสือ,อ,สอตัวนี้งามอีเลนเนาะตัวนี้ทอดได้ไหมหโอ้สวยมากเสือแค่ยาวรุ่นนี้ดเดซ์รุ่นนี้สามร้อย แคนแบบนี้ก็คือกานบอกน้ตัวนี้าตัวสามนี่รูดบ่ได้บ่ได้แอ้รูดได้แด้ที่ไรคะไม่ถนนจะหมักอยู่บ่จะหมักแบบนี้บ่

ผู้สาซีใส,ส่สิอันน่ะแหว่าว่าเนผู้สาววิเลข่อยว่ะม,มันีสใสๆนะเยมันออกแต่มูลแล้วมันงามได้สีมันนะจาอยากได้ตัวนี้บ่ังกงบแม่ <c oughs> <c oughs> เมด้ตัวนี้ก็สวยได้ข่อยนะแมนผู้าสิมันนึงมันบออืแบบนี้ก็งาม ต้นนี้เท่าไดคะคือกันแม่ทนุง่งขอบว่าต้นยิงงามบอ้อยนี่ขอบว่าต้นนี้อยากงามเาบิ้งเบิ้งขอกำลังเบิ้งหายราคาเสือสามลอยเด้อทุกคน <c oughs> ขอบ่นี่นี่ค่ะาซีนี้ <c oughs> ตัวพี่บอกขึ้นกว่วแม่จะมัซสได้เอาข่ถามจานี่เอาซี้อยแมเลมหองเรียนะอาส่งะแงนะเขาเอามือเร้าี่กอมือนายเขามีงบสองรอยเขาจ่ายเปและสอร้อยแปดสิบนะทุกนะถูกเงนส่งเย้เดียวขอพาไปบึงดีกว่าบ้านนัานนั้น่น่ ถ้าไม่ถน่นดีใจทาแม่เอาหมืนหาเด้อโตหาลอยนะท่านหาได้ดีหอกเขาวาเขาว่าไปใส้กแไ้ได้โดยอยากมาทางพี่ถ้าจะอยากเบิ่ง จะอย่าเบิ่งแบบนด้นเบิ่งแบบข่อยใส่ก็มีนะเออจัวสิเบิ่งแบบไั้นแบบนี้บ่มาเดี๋ยวข่อยพามาเบิ่งโอ้ยเธอมีตัวมักเื่อมีตัวมักเนาะโอู้วตาตาตาอีพออีแม่ทรงรุ่นนี้เท่าไรพอฮะต้องร้อยบ่

จักซีไปซื้อ,อยังทะมะแรข่อ,อยกูเบิ่งเบิงเบิงบไปมาชนุ่นกลับก่อนปะกลับมานี่ก่อนกลับมานี่ก่อนข่อยบ้าหูข่อยซีอัไนี้ยัง เราจะมีค้งไก่อยู่บ่ข้องไก่โลเทไรเอาโลหนึ่งอ๋องวันมันหมอออ๋อ 50บาททุกคนละ1โคงไก่โอ้มียายพ่าเงินทําบ่บอกว่าให้เฮาซื้อยังเฮาก็บ่จักนําซื้ออ่ะ่ไอีกกาาเท่ากองเท่าไดเ่ให้ลสิลม่เฮาเนาะอีแม่ thao con sao bát. áo con nung mặt thua hơi đây này bát. As you can see, bát. Sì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  bát. อ oh, ๋ออยู่นี่เขาเขาขายอันอร่อยตัวต่ดจักบานอ๋ออลยตัวตกบ้านจักโตนี่นะเอาเงินทอดนะครับขให้ได้เงินทอด กะออนกิโลกิโลกระทงเศร้าอันหั่ผัดทอดมเลยังเลเออีย่อข้าวะนข้าวข้าตมักถั่วบ่คุลเจ้าบัวเจ้าเดียว ตัวนี้ค่ะเท่าใส่หอยนะคะเดี๋ยวจะเท่าไปๆตายไปตัวเซอร์ออนกิโลอีกอืออือก็จะไม่เยอาเอ่อไม่เท่านั้นเท่าได,ได้แล้วได้แล้วมักพริกถงเท่าไหร่ มักถั่วกระถง20บาทโอ้ยมักถั่วบักพริก3บาท5บาทเอา2ถุงจับใส่ถุงเดียวให้เฮาได้บ่หรือว่ามันบ่มีถุงใหญ่ก็บ่เป็นหยังเด้อ ngắm phim thằng nút, ngắm cái bưng anh đi con, tối qua có phải là, hả, ờ, chơi mượn lẽ, xin lỗi mượn gì? mẫn lụ gì đấy, mẹ tết kiểu hứa à, บ่จื้อนําผลเลยมันขาวตกขาวๆหน่อยๆได้ก่นั่งเอาบ่ฮู้จักหัวนังบ่ฮู้จักนําผลบ่เอออผลยล่ะยมาทางบ่ฮู้ว่าเขาจะลุมกันอีหยังเฮาก็คือสิบ่มีนําเอากลับค่ะอีญาจักภาคเงินถ้าบ่ได้หยังให้าสิกินหยังได้เทาได้มือหายสลบเท่าใส่ยังสทู ปลาทูโลเท่าไหร่เอาโลหนึ่งล่าสุดเราสีลาบเท่าแต่ยังใส่ปลาทูแล่วม่เป็นปลาทูพวกคุ้นกระแสแต่นี่เลยร้อยหนึ่งตัวนั้น ตัวเรืัองตุณหาสิวันเราลอยหนึ่งมุดกอบะไปท้ายดีอันดับหนึ่งไม่เห็นรอมันเคียนไไปนะมาหัวเทื่นงแล้วเด้อพี่น้องมาแล้วงบเลาะตลาดสองร้อยบาทมักพิกทงละยี่สิบบาทสองทงก็สี่สิบเนาะทุกคน <c oughs> มะคุงนี่เอาของเมติกเนาอะอยู่ซีสว่างบุเลซื้อพักห้องในสิบบาททุกคนประทูหกสิบบาท โครงไก่หาสิบาทดักแด่ลอยบาทมาซัลลี่อีกแปดสิบบาทกลายแล้วงบช่องลอยนะน้อง่ใหญ่ทุงสี่สิบแม่ไเทาอยากจบมากเลยซื้อเอานี่ทุกคนแล้วบานนี้นะอันนี้นะตัวนี้นะเป็นงบที่ม่ใหญ่ฝากไปบานนี้ตัวนี้ิของแม่ถนนเขาแม่ถนนอ่ะเพิ่นมีผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้เพิ่นมนะทุกคนบ่ได้ถือๆเด้อของเพิ่นกับเสือเพิ่นกับโตซ้ำลอยบาท ใส่บึงด้วยหมักซีนี่มาสั้นใส่เสื้อตัวสามอยบาทพี่น้องเอ้ยแม่เท่านุ่นนี <c> ่ <oughs> ส่งโตลอยหาซีฟเออเพื่อนกำลังลองอซีนี่แหละพนว่าโอ้คนขาวเอ้ยใส่ละขึ้นเลยท่าน,นุ่นเอาไม่แมละมากหรอบ่ มาเบิ่งเสือใหม่เมทัลนุ่นโตสามร้อยบาทงามเนาะเพิ่นดมากได้เลือกเองเลยนี่มีผู้ใหญ่ใจดีเสือเพิ่นเนาะทุกคนเพิ่นให้งบมาหาลอยบาทของเมทัลนุ่นอ่ะพอดีเป๊ะเป๊ะเสือเป็นเสือโตสามร้อยส่วนโชคนี่โตร้อยหาซีฟทุกคนเมืองนะเพิ่นก็อยากให้มันใส่เป็นคู่อีกได้เอาเอาซีตัดสหาก็ซีใส่ซีเดียวเอาเบอร์นี้แง่งบ่งดู เอาจับก่อนเออลูกคือมึงด้วยทำไมใหญ่เบิ่งนี้ส่งมือกับพี่ทุกคนพี่กระสีใจเป็นคู่กับเป็นผู้สาวเบิ่งน้องจอยคือบโแจางหันมาพี่น้องเออนี่ให้บอกพี่น้องโอ้งามดีด้วยงามอีริ่เนาะส่งถวิลน้อยหาซิบกับน้องแม่งามเนาะกูน้องจอยโบเห็นเคยใส่น้องจอยก็เอาไปแล้วต้นนึ่งโบเห็นน่ามันงามแมนโบแดงแย่งน้ำราวด้มีแต่แท่งให้เราแย่งแมน สำหรับการไปตลาดนานเท่ากับประมาณนี้ทองพี่เ้างเดินทางไปประมาณหาหกโดยเดินทางไปประมาณหาหกกิโลพี่นนองกับหุนทางยาีพอสมควรั่ะล่ะไม่ยังังไม่ใหญ่เจ้า,จาสิกินล,ลับเท่าบา่สือเท่ามาพี่นนองเอ้ย م, อสาวบาทเดี๋ยวพอดีกินของเ้าบ่ได้ค่อยปันไดไดเลยก็เลยซื้อไมาา่เขาอีเม่บ่ได้กินเท่าโดนเลย,ยจะได้หรอกฮะหัวห,หอยเอร์ตลาดกับบ่มี่ไม่ใหญ่เออหเซอร์หลอกเซอร์ี่กับบ่มี อันนี้มาทั uh ่วูอ <Rena un elle> no ่ะอ้าวหมัดละสิบบาทเอาเจ้าบาทอันน่ะกิโลนะถูกอยู่เจ้าหาโตต่อเจ้าบาทเขาเจ้าขายลอยโตต่อแปดสิบบาทมาอยากซื้อกินอ้าวพยากรินก็กินโลทางเขากินไปหมดแล้วแหละเป็นยังไม่ใหญ่เจ้เสียแนเนาะอ้าวแม่ทานุ่นขอบใจเพนน่ะขอบใจเจ้า ขอบใจเด้อผู้ใหญ่ใจดีขออบใใใจจเดด้้ผูหญ่ีทางฝั่งไทยแหละก็ทางฝั่งวไ,วไทยแต่ปัจจุบันพี่เพิ่นอยู่ไต้หวันเนาะทุกคนเพิ่นเฮ็ดงานอยู่ไต้หวันแล้วก็เพิพ่นเพิ่นซื้อเสือกับส่งไฮซื้อเสือก <c oughs> ับทรงไยขอขอดีๆอย่าเคยขอให้อยู่ดีมีแห้งขอให้อยู่ดีไมีแห,งห้แหงการการงานลาบลืน่นการงานลาบลื่น อันน่เฮงเฮงรวยรวยกะเก่าเฮงเรวยนกะเกาขอบใจหลายๆว่าสิขอบใจหลายเลยขอบใจหลายๆไปไม่ต้องวิีโอเคเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้เฮากาจะได้จบเพียเงเท่านี้สําหรับการเลาะตลาดก็ชื่อว่าผ่านสําเร็จไปด้วยดีผ้าเมทันุนไปเปิดหูเปิดตา เสือเพิ่นกางงามพี่น้องเสือเพิ่นราคาอยู่สามร้อยส่งเพิ่นอยู่ร้อยหาซื้เพิ่นให้งบมาหาร้อยหรือหาสิบบาทเจ๊ต้องจอยซื้อยังไปในนี่แหละเลยก็เลยเบิดเกี่ยงก็เลยบโบ้ซื้อเป็นซื้อเป็นไม่ได้หวยเลยได้เสือที่ถืกใจสำหรับคลิปนี้ไปแล้วด้วยทุกคนบาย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 ไม่ใหญ่นั่งแค่มากระโปรงอยู่ไม่ใหญ่ช่วยด้วย sự hai mình nhảy nụn cả đó mẹ ừ.